โอ้ แอโรซอฟแอโรซอฟแอโรซอฟเต็มไปหมดเลยแอโรซอฟยูโรแอโรซอฟยูโรแอโรซอฟ นี่ถ้าพี่จะขายขนาดนี้เนี่ยมา ผมซื้อเอง สวัสดีทุกคนด้วยอยู่บนกับพี่ดีผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ศุกร์นี้มีมีมสำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่โปรดกดไลค์กดแชร์ขอไลค์สัก 5,000 ได้ไหมถึงหรือเปล่าเช็คประชากรว่ายังมีคนอยู่หรือเปล่าในตอนนี้เพราะว่าเราหยุดกันไปนานเหลือเกินเหมือนมึงเลิกทำไปแล้วแต่กูก็ยังไม่เลิกทำอย่าพูดมากเสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่าพวกเราช่วงอยู่บ้านทำอะไรกันบ้างครับเสาไฟคุณนั่นเนี่ยอ๋อโหมาแลบกูลงไปอาบน้ำแล้ว <laughs> เสาแม่งสวยมากนะดูถนนดิ เนี่ยบางคนงงนะเว้ยว่าเอ๊ะทำไมทำถนนแบบเป็นหลุมๆบ่อๆอย่างนี้จริงๆเขาไว้ปลูกข้าวมึงเห็นไหมเอาไว้ปลูกข้าวเอาไว้เล่นไอ้ไม้ยาวๆไงต่อขาเดินตึกติ๊กตึกติ๊กสนุกอันนี้สนุกเคยเล่นอยู่แต่เคยเกือบปากแตกเพราะไอ้เนี่ยมาหลายรอบแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
บ้าเปล่า
ว้าว fantastic มากอันนี้อยากที่จะกลับไปเรียนใหม่และไปสมัครโรงเรียนใหม่เสียดายอายุเกินเขาไม่รับแล้วกินแผ่นพลาสติกกับกูเปล่า เพื่อนคนเหี้ยอะไรกินแผ่นพลาสติกผมเปปเปอร์มินต์ แม่งพลาสติกไอ้เหี้ยเปปเปอร์มินต์ ฉลาดนี่อะไรนะ โอ้โหส่งคุณภาคอะไรวะเนี่ยดากอนเกเร ไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งซุปเปอร์ไซยาโอ้โหเหี้ยจอมันวู เกอร์ดึกเกอร์ดึกเด้ ว้าวเหี้ยพอแล้วไอ้สัตว์แม่ง อย่าดูเลยเชื่อกูอย่าดูห้ามทำลาย นี่ขนาดห้ามแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ย อ๋อห้ามทำลาย เฮ้ยนี่มันโมนาลิซานี่โคตรเหมือนเลย หูอิมลอนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วโอ้โหเหี้ยพี่เอเลเยเกอร์กูเปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ย โอ้เป็นนักร้องกันเหรอว้าวเฮ้ยนี่เป็นคนรีวิวอาหารนี่ว่านักกินนักชิม เป็นนักชิมละแล้วก็อ้าว นักทำอุปกรณ์
ออกมาออกมาออกมา
เฮ้ยนี่มันนักธุรกิจพันล้านนี่โอ้โหเล่นหุ้นลงบิตคอยติดดอยได้ไง เป็นทุกอย่างแล้วตอนนี้ลูกพี่กู Epic Stand Battle อะไรอะ รถล้มเหรอ อ๋อรถล้มเอาแล้วยืนนิ่งไงเงี้ยนะ <laughs> เฮ้ยกูมองไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยคนกำลังต่อสู้อยู่เฮ้ยไอ้เหี้ย เพราะมึงไม่ได้เป็นผู้ใช้สแตนยังไงนะเอ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้โหโอ้โหอุ้ย อ๋อเหี้ยกูว่าแล้วทำไมสู้นานเหลือเกินเข้าใจแล้ว เต็มคำเลยพี่โต25 มิลลิลิตรนะครับปริมาณครับกล่อง พอเธอไอ้เหี้ย
ที่ดื่มได้ดื่มดีเด็กๆก็ชอบดื่มและตาซอย
ดื่ม โอ้โห กูเกลียดมีม cum มากไอ้เหี้ยไอ้มีม cum ไอ้ live stream JP 3G โอ้โหแม่ง สุดยอดเลยว่ะไอ้เหี้ยนี่มึงไม่ต้องดูเกมแล้วนะเนี่ยดูมึงนั่งแทนแล้วใช่ไหมโอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ย มิติใหม่ไอ้นุ่นโอ้โหแม่งน่าลองไปทำบ้างว่ะเฮ้ยโอ้โหแม่งเต็มจอเลยดีนะเว้นตีนเอาไว้โอ้โห แม่งเต็มจอเลยโอ้โหเหี้ยคนนี้เห็นตีนแล้ว เหี้ย มึงนอนทับแบบเลยเหรอมึงมันแน่มากมึงมันแน่มาตลอดพวกมึง นี่แหละสตรีมเมอร์ของจริงโอ้โหนี่ก็เต็มจอเกิน พี่ ไม่ต้องมองหาแล้วนะแม่งมองหน้าแทนเนี่ย นอนแม่งเลย โอ้โหนอนแบบนอนราบเลยคนนี้เห็นครบนะครับตั้งแต่หัวจรดปลายตีนโอ้โห แม่งเอ้ยโคตร epic อะโอ้บ็อกเซอร์เลยมั้งเนี่ยโอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้โหแม่ง มึงหยุดเลยโอ้โห เปิดร้านกาแฟฝันเป็นช่องอะไรนะเชลิเซ่เมืองไทย <laughs> ยกกาแฟ ยังไม่ได้ถอดแมสเลยจะกินยังไงวะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยปวดหัวชิบหายเลย
ไม่ออกอะ
โอ้โห ไม่ กูพยายามจะไม่เข้าใจในมีมนี้ไม่กูจะไม่เข้าใจกูจะไม่เข้าใจในสิ่งที่มึงจะสื่อในรูปนี้ทั้งหมดกูจะไม่เข้าใจกูจะพยายามไม่เข้าใจว่าและแม่งหายไปไหนอ๋อ เหี้ยแม่งมึงนี่เองมึงนี่เองข้ามไป รองเท้าแม่งสีเดียวกันได้ก็ว่าหายไปไหนโอ้น้องดูเครียดๆนะเนี่ยดูดิแบบอย่างเศร้าเลยอะเพราะว่าปลาตายอย่างนั้นเหรอโอ้โหแล้วน้องเขาก็ร้องไห้ no ไม่อันนี้อะไรอะกินเหรอ ก็คือกินปลาตัวนี้เหรอเฮ้ย เริ่มยิ้มเฮ้ยอร่อย อร่อย Step Mom ยังไงวะไม่ครับเนี่ยนะ Step Mom อ๋อลูกวัว โอ้โอ้เนาะ โอ้ลูกกระแบงเงี้ยเหรอ เออ ให้กินหญ้า อ๋ออุ้ยอ๋อโตเลย อ๋อโตแล้ว โต ปะ จอดี สิ่งที่คนอื่นเห็นสิ่งที่กูเห็น <laughs> บึ้มเลยคือนะเพื่อนๆช่วยกันแต่งลุยเหมาะสมหน่อยนะครับกิ่งทองกับใบหยกผมว่าเหมาะ เห็นปากซีดๆเลยเติมให้หน่อยอ๋อ มา กูชอบลูกนี้ว่ะเออใช่สิงโตกับฝรั่ง อย่าวีนค่ะคุณพี่ ไอ้เหี้ยกูชอบลูกนี้ว่ะ กูกำลังจะนอนการบ้านที่ต้องส่งพรุ่งนี้เออนี่จะไม่ทำจริงๆเหรอ อ๋อไอ้เหี้ยแม่งคนละกันบ้านเลยคลิปป้าในตำนาน
ถ้าได้1 ล้านบาทไปทำอะไร
เรื่องของฉันค่ะ
ผมทราบกติกาการแข่งขันในรายการเรา
เออเรื่องของแก
สิ่งใดประดิษฐ์ ด้วยวิธีการสาร
เสือเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
อันนี้ตอบเป็นคำตอบสุดท้ายก็พอไอ้นี่ผมทำเองนะฮะ
<laughs>
อันนี้ลิขสิทธิ์
อ๋อนี่ไม่ได้เลยค่ะอ๋อ
ไม่ได้ ลิขสิทธิ์
แล้วเป็นคำตอบ
ปลวก
มันกวนตีนนะเฮียป้ามันกวนตีนมากโอ้โหเยี่ยมมากอะป้า จะเดินผ่านหน้าบ้านอะต่อยนะไม่งั้นโดนแน่ๆเลย
ที่มีปีกบินได้เรียกว่าอะไร
เดี๋ยว
ปวกที่มีปีกบิน
ทำท่าเป็นว่าตอบไม่ได้ก่อนนะ <laughs> มันตอบยากนะมันคิดก่อนโอ้โหที่บ้านนี่เพียบเลยค่ะ
<laughs> อ๋อ ทำท่าตอบอะไรกวนตีน
ข้อที่สี่ค่ะแมงเม่าค่ะเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
แมงเม่า
ผิด
เอ้า
เห็นนะฮะ
ไม่ผิดเลยค่ะเอาหัวสามีที่บ้านไปประกันเลยค่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ย
เนี่ยแล้วใครจะตอบได้ข้อนี้ โน้ตตัวกลม1 ตัว
โน้ตตัวกลมหนึ่งตัว
แยกเป็นตัวโน้ตตัวดำได้กี่ตัว
แยกเป็นตัวโน้ต โอ้ยเหี้ยใครจะตอบ
ตายแล้วถ้าเกิดร้านแตกนี่ทำตัวไม่ถูกอีก
ดูดิ
ข้อที่สองค่ะ
นี่ดูนะ
สี่ตัวเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
สี่ตัว
เอาแล้ว
อ้าว
ดูหน้าพี่ต่อยนะครับ
4ตัว
เสียงแหบ
เป็นคำตอบที่
เสียงแหบๆนะ
ถูกต้อง
เฮ้ยถูกเหรอ ว้าว ว้าว
ร้านแตกแล้วครับท่านผู้ชมร้าน
โห เชี่ย สุดยอดอะป้า หู โคตรเก่งอะยังมีต่อยเหรอ
แตกแล้วครับท่านผู้ชมร้านแตกแล้ว
เสียงสั่นเหมือนจะร้องไห้เสียดายเงิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับคุณสำเนียง
อารมณ์ดี
เนี่ยมาขอให้ไปที่รถ
เฮ้ย
ไปส่งที่รถ
ยังไม่เจอเหรอ
ได้
ไปส่งที่รถไปส่งที่รถด้วย
แล้วเนี่ยเราก็ให้นี่ว่าเนี่ยเราก็ไปส่งที่รถ
โห
สิ่งที่เราได้พบเมื่อเราเดินออกมาจากสตู
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวครับรอเดี๋ยว
โอ้
โอ้โหรถใครนะ
รถ
โอ้
บอกเขาว่า
ฉันค่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นดิ
ออกไป มีรถขบวน
เป็นกูไม่ไอ้เหี้ย
แก่ๆมาด้วยครับ
ไอ้เหี้ยเป็นกูอึ้งอ่ะโอ้โหนี่อะไรเนี่ยสารแหน่เหรอ
เนี่ย มาทีหลังเลยครับมาด้วย
อ๋อไอ้เหี้ยนี่สารแหน่นี่ว่ะ
ครับไม่ก็แล้วแต่ครับก็วันพระไม่ได้มีคนนี้
หน้าหนึ่ง
อ๋อเย็ดแม่ ไอ้เหี้ย สารแหน่ไอ้สัตว์ แม่ง เฮ้ยกูก็โดนต้มด้วยเลยไอ้เหี้ยมันรู้ตอนท้ายเหมือนกันผมอยู่มา7 ปีแล้วแล้วจะออกแล้วใช่ไหม จะออกแล้วใช่ไหมไม่ออก ไม่
ไม่ออกอะ
ผม <coughs> ต้องหยุดมีมเอาไว้เท่านี้ก่อนนะผมขอโทษจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะและแน่นอนครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นมีมอะไรก็แล้วแต่นะไปลงเอาไว้ที่กลุ่มได้เลยนะเรายังอยู่กันเหมือนเดิมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะแล้วก็คลิปนี้ก่อนที่ผมจะทิ้งท้ายกันไปนะผมก็มีคำคมดีๆมาฝากกันนกที่ตื่นเช้าจับหนอนกินได้ก่อนใครหนอนที่ตื่นสายจึงรอดตายจากไอ้นกพวกนี้สวัสดีครับ